ครับสวัสดีครับช่องเกตุคำ Family นะครับวันนี้ก็จะพาไป เที่ยวที่ธรรมศาสตร์รังสิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าในธรรมศาสตร์จะมีอะไรนะครับเดี๋ยวตามไปดูเลย นะครับตอนนี้ก็กำลังจะวนรถลง ตรงสะพาน ยูเทิร์นของธรรมศาสตร์นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นธรรมศาสตร์เดี๋ยวนี้กำลังจะยูเทิร์นลงนะครับ
อืม อืม
ก็เรียบร้อยนะครับลงไป ถนนหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไปแล้วนะครับ
อืม
ก็เข้าไป ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็ยังช่วงเวลานี้ก็รถก็ยัง โล่งนะครับไม่ถึงกับติดมากนะครับ แต่ช่วงเย็นรับรองติดแน่ๆนะครับ
ยังไง
ทำไมต้องติด รถถึงติด เราไปดูบรรยากาศข้างในอีกทีหนึ่งว่าข้างในมีอะไรนะครับอันนี้ก็ เราไม่เข้าประตูตรงศูนย์สอบนะครับแต่เราจะเข้าประตู
นี่ไม่ไป
ด้านหลัง โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ นะครับ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ ก็ เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ
มาดูสนามสอบ
จะเห็นได้ว่าคนเยอะ
ธรรมศาสตร์
มากๆแล้วก็รถก็เยอะมากนะครับ เพราะว่าวันนี้มีการสอบ
ดูดิ
ตำรวจตระเวน
คนมาเยอะมากเลย
ชายแดนนะครับซึ่งเปิดสอบที่ศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ จากข้อมูลที่เช็คมาก็คือมีผู้ สอบทั้งหมด 9,800 คนนะครับ ข้างหน้าแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวา มีผู้ มาสอบและก็ญาติพี่น้องที่มาให้กำลังใจ อยู่ตามร่ม อาคารแล้วก็ต้นไม้ต่างๆเยอะมากนะครับ
ดู 2 นาที แต่เช้าก็เปิดแล้ว
ก็ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 11 โมง นะครับของวันที่ 18 มิถุนายนนะครับก็
คนเยอะมากเลย
ยังไม่ถึงเวลาสอบซึ่งเวลาสอบจริงก็คือ 13.00 น.นะครับ
นะครับประชาชน คนเยอะมากเลยมาสอบตำรวจเนี่ย
ก็ รถยังไม่
มาดู
ติดมากนะครับก็เลย
คนเยอะมากเลย
เอาบรรยากาศรอบๆ
คนเยอะมากเลยวันนี้
ตรงหน้าศูนย์สอบมาให้ดูนะครับ
โอ้โห
เห็นไหมครับข้างหน้าคนเยอะมากนะครับ
ดูดิ ดูดิ
เยอะมากเยอะจริงๆครับเพราะว่า
คนเยอะมากเลย
ผู้สอบก็คือต้องใส่เสื้อเชิ้ต สีขาวกางเกงวอร์มนะครับ
โอ้โห
แล้วก็ไม่ต้องสวมรองเท้านะครับ
คนโอ้โห
ห้ามสวมรองเท้าเข้าไปข้างใน นะครับเพื่อป้องกันการทุจริตนะครับ ก็สำหรับญาติพี่น้องก็อยู่ตาม ร่มอาคารนะครับมาเป็นกำลังใจเยอะนะครับ ก็อันนี้ก็เอาบรรยากาศ มาให้ดู เห็นไหมครับ คนเยอะมากนะครับ เยอะจริงๆนะครับ เพราะว่า คนรอยืนรอเพื่อจะเข้าห้องสอบนะครับ
909 ครั้ง
เยอะจริงๆนะครับ
ผ่านอยู่แวบๆ คนสมัคร ได้ฟังต่อ
มีทั้งญาติพี่น้องแล้วก็ผู้สอบนะครับ
ผู้สอบสวน
มาให้กำลังใจนะครับ ก็ อยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน จง ประสบความโชคดีในการสอบทุกคนนะครับ รวมถึงญาติพี่น้องด้วยที่มาให้กำลังใจนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเกตุคำ Family นะครับ ก็จะเอาบรรยากาศ ที่เราผ่าน จุดต่างๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี